ใครที่เพิ่งถอยรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto สาม มาแล้ว แต่ที่บ้านของคุณอยู่นั้นเป็นทาวน์โฮม คงจะต้องเจอปัญหาเรื่องไฟบ้านไม่พอ ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ มือใหม่ต้องทำยังไงกับการชาร์จแบตเตอรี่ โดยวันนี้ผมสอบถามจากผู้ใช้จริง คุณอู๋เจ้าของรถ BYD Atto สาม กับขั้นตอนการติดตั้งระบบไฟฟ้าวงจรที่ สอง ในบ้านทาวน์โฮมกันครับ
Wall charge นี้แถมมากับตัวตอนซื้อรถเลย BYD เขามีแพ็กเกจซื้อรถ Atto สามแล้วก็แถม wall charge มาด้วย รถน่าจะประมาณล้านสองเขาบอกว่าในแพ็กเกจเขาคือแถม wall charge แล้วก็เดินสายจาก wall charge เข้าตัว วงจรไฟของเราเอง แต่ตัวเนี้ยเราจะต้องไปจ้าง
อื ม
จ้างเขาเขาทำครับ จะจ้าง BYD ก็ได้ หรือไปจ้างที่ไหนก็ได้ ได้ wall charge มาเสร็จผมก็ติดต่อโทระ อ่าโทระเขาจะจัดการทุกอย่างให้เลย
อืม
เราเซ็นเอกสารมอบหน้าให้เขาไป แล้วเขาก็ไปติดต่อการไฟฟ้าให้ ให้มาเปลี่ยนมิเตอร์ไฟ โทระก็เดินวงจรตรงเนี้ยมารอ เพราะว่ามิเตอร์เดิมของที่ของหมู่บ้านที่มีอยู่อ่ะ มันไฟพอใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีอยู่ในบ้านปกติ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่พอกับการชาร์จรถ ev
ก่อนหน้านี้เท่าไหร่ครับที่
สิบห้าทับสี่สิบห้าต้องเปลี่ยนมิเตอร์ให้มันสูงขึ้น ขั้นต่ำคือ สามสิบทับร้อยขึ้นไป ห้ามต่ำกว่านี้ของเดิมมัน
อ๋อ
สิบห้าทับสี่สิบห้า ใช้บริการของโทรเราเขาจัดการทุกอย่างให้เลย เขาก็มา survey มาดูจุดติดตั้งแล้วมาถามกันว่าจะจะติดตรงไหนอยากเวลาจะชาร์จแต่จะเอาหน้าเข้าหลังเข้าอะไรประมาณนี้ก็หาจุดกันไม่มีปัญหาครับมิเตอร์ตัวนี้เขาแยกออกมาเป็นสองเส้นเส้นหนึ่งคือเข้าไฟบ้านเดิม คือวงจรเดิมเหมือนเดิมข้างในบ้านไม่ต้องแก้สายไฟหรืออะไรที่บ้านเลยไม่ต้องรื้ออีกเส้นหนึ่งเขาลากมาเข้าตัวตัวนี้
เหมือนเดิมเลย
เพราะว่าเราอยู่ในกรุงเทพใช้การไฟฟ้านครหลวง หนึ่งเลขที่บ้านมีได้มิเตอร์เดียว ก็เลยต้องทำแบบนี้
อ๋อ
การไฟฟ้าต้องมาตรวจสิ่งสิ่งที่โทรทำว่าเดินวงจร
ถูกไหม
ติดตั้งสายดินตามตรงตามสเปคเขาหรือเปล่าเขามีสเปคอยู่ว่าต้องห้ามต่ำกว่าเท่าไหร่สายต้องใหญ่เกินกว่าเบอร์ไหนเบอร์ไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าการไฟฟ้าตรวจผ่านเสร็จปุ๊บเขาก็เอามิเตอร์มาเปลี่ยนให้ ตรงนั้นการไฟฟ้าจัดการให้เลย
อ๋อ
ก็เอามิเตอร์ตัวเก่าไอ้ตัวเล็กอ่ะสิบห้าทับสี่สิบห้าออก แล้วเขาก็เอาตัวใหม่สามสิบทับร้อยไปใส่แล้วก็เสียบสายไฟเข้าไปให้ พอการไฟฟ้ามาตรวจเสร็จเขาเปลี่ยนมิเตอร์ปุ๊บทุกอย่างมันไฟมันวิ่งมาแล้ว ก็เหลือแค่ BYD ขั้นตอนต่อไปก็คือ
มา
BYD เอาเอากล่องมาเจาะ แล้วก็เดินสายเข้าตู้นี้ต้องเสร็จเรื่องการเดินวงจรที่สองให้เสร็จเปลี่ยนมิเตอร์ให้เสร็จ
ไม่งั้นไม่ให้
แล้วเนี่ยขั้นตอนที่สามสุดท้ายใช่ ชาร์จไปกลางคืนก็ไม่เคยไฟดับไม่เคยไฟตกอะไรเลย ไม่มีปัญหาเลยทุกวันนี้ก็ไม่กังวลอะไรเลยใช้เหมือนอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือธรรมดาเลย แบตน้อยก็ก็ถอยรถเข้ามาเสียบสายชาร์จเข้าไปเหมือนชาร์จโทรศัพท์ธรรมดาไม่ไม่ได้กังวลอะไรแล้วครับ
โอ้
ต่างเยอะอยู่นะ ถ้า เทียบค่าใช้จ่ายของเดิมตอนที่ขับ Honda City ค่าน้ำมันประมาณอ่าเดือนละ สี่พัน พอมาเป็นรถไฟฟ้า พอเฉลี่ยมาค่าไฟผมเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณพันหนึ่งเส้นทางที่วิ่งก็คือเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยโอ้ก็ถือว่าประหยัดมาได้ประมาณสามพัน
ใช่ ใช่สี่เท่าโดยประมาณ ถ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณเจ็ดชั่วโมง ชาร์จสักสามทุ่มสี่ทุ่มเสียบทิ้งไว้เลย
อื
เช้าก็ไปได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยครับ ทุกอย่างใช้งานได้ง่ายมาก ถ้าคุณมีรถ อี วี แล้วก็ควรจะติดตั้ง wall charge ที่บ้าน เพราะว่าราคามันถูกถูกกว่าการไปชาร์จตามปั๊มครับผม
โดยระยะเวลาในการติดตั้งระบบไฟฟ้าวงจรที่ สอง พี่อู่เขาบอกมาว่าใช้เวลาไม่เกิน สิบ วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่มา survey จนวันที่งานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับขั้นตอนการติดตั้งระบบไฟฟ้าวงจรที่ สอง ของรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto สาม สำหรับบ้านทาวน์โฮมไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับสำหรับใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า BYD หรือยี่ห้ออื่นๆ สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญหากใครที่กำลังมองหาช่างที่จะมาติดต่อระบบไฟฟ้าวงจรที่ สอง นั้น ผมขอนำเสนอ ช่างเสือโทละโปรเฟชชั่นแนลทีมงานมืออาชีพที่จะดูแลรับจบงานติดตั้งระบบไฟฟ้าวงจรที่ สอง ตั้งแต่ที่คุณลูกค้าได้รถมา ยันติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม่เท ไม่ทิ้ง ครบจบที่ช่างเสือ โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก เจ็ด สาม แปด สาม แปด และ ไลน์ แอทโทละ ซี ซี ที วี หากใครชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Donjai Media Plus เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม